Like.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมนะครับวรสอัศวรับสกุลนะครับ กับรายการ Revit by วรสครับ ซึ่งเราจะพูดคุยถึงเรื่องของการใช้โปรแกรม Revit นะครับมาทำการเขียนแบบก่อสร้างทำการเขียนแบบโยธาด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ การใช้คอมพิวเตอร์เพื่องานออกแบบงานสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของหมวดคำสั่ง annotate ครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำสัญลักษณ์บอกผนังครับ สัญลักษณ์บอกผนังเนี่ยในบ้านเราที่นิยมใช้นะครับ จะเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีตัวเลขระบุอยู่ภายใน ซึ่งตัวเลขระบุภายในเนี่ยก็จะเป็นการบ่งบอกว่าใช้ผนังชนิดใดนะครับ เป็นหมายเลข 1 2 3 แล้วก็มักจะมีตัวอักษรด้วยนะครับ บ้างก็จะมีตัวอักษรเป็นอักษรตัว P นะครับ เป็นอักษรตัว W หรือเป็นผอผึ้งนะครับ ผอผึ้งก็แทนผนังนะครับ W ก็แทน wall นะครับ P ก็แทน panel นะครับ วิธีการทำจะเป็นยังไงนะฮะเรามาติดตามแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับจากตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับ เราก็เปิดแปลนนะครับ เปิดแปลนมาตัวหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นแปลนแล้วก็มีแนวผนังนะครับ แล้วก็ลองเรียกแท็ก wall tag นะครับ ของ ตัวโปรแกรมเนี่ยที่ให้ไว้นะครับ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะลองเรียกออกมาใช้ดูสักตัวหนึ่งก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็มีเส้น leader ปรากฏอยู่แบบนี้นะครับ เป็น แท็กผนังเดิมที่เขาให้มานะครับ แต่เราจะไม่ใช้แบบนี้นะครับ เราจะสร้างขึ้นใหม่เลย เราจะทำแท็ก สัญลักษณ์ผนังของเรานะครับ ขึ้นใหม่เลย วิธีการทำยังไงเรามาดูกันครับทำ Family สัญลักษณ์วัสดุผนังนะครับทำขึ้นใหม่เลย เราไปที่ ไฟล์ครับ ไปที่ไฟล์ ไปที่ New นะครับคลิกลูกศรมาเลือก Family ครับ เราก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ annotation ครับ ซึ่งเป็น subfolder นะครับของ Family Template English เลือกในโฟลเดอร์ของ annotation ครับ เข้ามาใน annotation ก็มาเปิดหาไฟล์ตัวนี้ครับ metric generic tag นะครับ metric generic tag แล้วก็ open ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาครับ เข้ามาแล้วนะครับก็จะมีเส้น reference นะครับ เส้น reference line เนี่ยสีเขียวเป็นเส้นปะนะครับสองเส้นตัดกัน มีโน้ตมาให้ตัวหนึ่งอันนี้คลิกแล้วก็ delete ทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้อะไร จากนั้นทำการตั้งค่า family category ครับ ตั้งค่าเจ้า family ตัวนี้ให้ไปอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรนะครับ ก็มาใช้คำสั่งนี้ครับ family category นะครับ ตั้งค่าให้เขาอยู่ในหมวดหมู่ของ Material Tag ครับ คลิกเลือก Material Tag แล้วก็ โอเค ตั้งค่าให้เขาอยู่ใน Material Tag นะครับ จากนั้นครับเราก็ทำการสร้างหมายเลข ผนังครับ อย่างที่บอกครับว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมก็จะมีตัวเลขตัวอักษรเนี่ยอยู่ภายในสามเหลี่ยมสัญลักษณ์นั้นๆด้วยนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะสร้างสามเหลี่ยมด้วย นะครับ สร้าง ตัวอักษรนะครับไปที่ create นะฮะแล้วก็ label นะครับสร้างตัวอักษรนะครับไปที่ create แล้วก็ label นะครับทำการคลิกตำแหน่งที่จะให้ตัว label นี้หรือตัวอักษรตัวนี้เนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับคลิกเข้าไป
Wow.
เมื่อคลิกได้แล้วนะครับก็จะมี dialog box แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่ง dialog box ตัวนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าให้ตัว label ตัวนี้ไปอ่านค่าอ่านตัวเลข จากอะไรนะครับของวัสดุนั้นๆ ก็ให้ไปคลิกเลือกตัวนี้ครับ mark นะฮะอันดับแรกครับไปที่ mark แล้วก็หมายเลข2ครับ คลิกให้เขา mark เนี่ยมาอยู่ในตารางฝั่งด้านขวาตัวนี้ ตรงช่อง sample value ครับใส่หมายเลขเป็นตัวอย่างไว้ก็คือหมายเลข1นะครับแล้วก็ค่อยโอเค ตรง mark ตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราจำได้นะครับถ้าตอนที่เราทำวัสดุผนังนะครับ เราจะมีการกำหนด ข้อความในส่วนของ mark เนี่ยให้มีข้อความขึ้นมาว่าวัสดุชิ้นนี้นะครับ material ตัวนี้เนี่ยเวลากำหนดค่า mark เนี่ยเป็นอะไรนะครับจะเป็นหมายเลข1 2 3 หรือจะเป็นผนัง 1 2 3 4 ผ1 2 3 4 นะครับก็อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ตัว label ตัวนี้เนี่ยก็จะไปอ่านค่าวัสดุอ่านตัวเลข ของวัสดุนั้นๆเนี่ยจากข้อความ mark นะครับอ่ะคลิกโอเคไป ได้หมายเลขผนังมาครับได้หมายเลขผนังมา ซึ่งเจ้าตัวหมายเลขผนังตัวนี้เนี่ยก็ ที่ได้มาเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ ก็คือขนาด 3 มิลลิเมตรเลยนะจะมีขนาด 3 มิลลิเมตรเลย ทีนี้เราต้องมีการปรับขนาดหมายเลขตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ ตัว หมายเลขครับมันจะมีกรอบสีฟ้านี้ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปปรับค่าที่คำสั่ง edit type นะไปปรับขนาดเขาครับที่ edit type เมื่อเข้ามาใน edit type แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือทำการ duplicate นะฮะเพื่อจะได้ไม่ไปเซฟทับเซฟซ้ำกับตัวขนาดตัวอักษรเดิมที่เขามีอยู่เดิมนะครับ ก็ทำการ duplicate นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อ คราวนี้เราตั้งชื่อตัวอักษรเราเนี่ยเราใช้ขนาด 1.5 มิลลิเมตรก็ตั้งชื่อไปเลยครับ 1.5 มิลลิเมตรแล้วก็โอเคครับ จากนั้นครับเมื่อเราคลิกโอเคเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะได้ ตัวเลขนะครับขนาดของตัวเลขเนี่ย 1.5 มิลลิเมตรมาใหม่อีก1ตัว ตั้งค่า background ครับ แต่เดิมที่ตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ย label ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมี background เป็นสีขาวทึบด้วยไม่เอาครับเราจะให้เขาโปร่งแสงนะครับโปร่งใสนะก็คลิกเลือกเป็น transparent นะครับคลิกเลือกเป็น transparent ตัวขนาดตัวหนังสือครับปรับขนาดตามที่เราตั้งชื่อไว้เลย 1.5 ก็ปรับขนาดเป็น 1.5 มิลลิเมตรเลยครับ แล้วก็คลิกโอเคครับ ได้มาแล้วครับหมายเลขขนาด 1.5 มิลลิเมตร นี่นะครับขนาด 1.5 มิลลิเมตรนี่ครับ ได้หมายเลขนะครับขนาด 1.5 มิลลิเมตรครับ จากนั้นเราก็ต้องสร้างสัญลักษณ์ผนังใส่เข้าไปครับสร้าง สัญลักษณ์สามเหลี่ยมครับเราจะใช้คำสั่ง polygon ครับสร้างรูปสามเหลี่ยมครับ สร้างสัญลักษณ์สามเหลี่ยมด้วยคำสั่ง polygon ครับจะอยู่ใน หมวดของคำสั่ง create ครับ แล้วก็ line create แล้วก็ line นะครับ เมื่อเข้ามาคำสั่ง line ครับ ก็มาเลือกที่คำสั่ง polygon ครับ เลือกที่คำสั่ง polygon จากนั้นเราก็ทำการสร้างรูป สามเหลี่ยมนะครับโดยการกำหนดจำนวนด้านครับ เป็น3ไซส์นะครับมีด้านเนี่ย3ด้านนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมก็3ด้านนะครับแล้วก็ทำการคลิก แล้วก็ขยับเมาส์ครับ กำหนดขนาดครับ ในที่นี้ผมใช้ขนาดที่ 2.5 นะครับคลิกแล้วก็ ขยับครับ 2.5 นะครับก็จะเป็นขนาดจากจุดศูนย์กลางนี้ออกมาครับ 2.5 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ทำการ move นะครับย้าย เจ้าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้ครับให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมครับก็คือไปอยู่ในระนาบของเส้น reference line นะครับคลิกเลือกสามเหลี่ยมแล้วก็เข้าสู่คำสั่ง move ครับ กำหนด base point ที่ปลายสามเหลี่ยมครับขยับเขาขึ้นมาไว้ตำแหน่งของเส้น reference line เอาครับได้สัญลักษณ์ สามเหลี่ยมสัญลักษณ์บอกผนังมาเป็นที่เรียบร้อยครับ1ด้าน1ทิศทาง จากนั้นนะครับเราก็จะต้องทำการสำเนาสัญลักษณ์ตัวนี้ครับให้มี4ทิศทางเลยนะครับ มีได้มาแล้ว1ทิศทางครับนี้เราจะทำให้ครบทุกทิศทางครับทำสำเนาสัญลักษณ์ผนังด้วยคำสั่ง mirror เราก็เริ่มต้นครับโดยการเลือกนะฮะเลือกเจ้าตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ครับทั้งตัว label ตัวอักษรนะครับตัวสามเหลี่ยมนะฮะแล้วก็คลิกคำสั่ง mirror นะคลิกคำสั่ง mirror ครับซึ่งเป็นคำสั่ง mirror ที่ต้องอาศัยเส้น axis นะครับซึ่งเส้น axis ในที่นี้เราก็จะใช้เส้น reference line เป็นแนวแกน axis ครับมาคลิกที่เส้น reference line คลิกเส้น reference line แล้วก็ขยับเมาส์ครับ จนวัตถุหรือเจ้าตัวสัญลักษณ์เนี่ยพลิก นะครับมาอีกฟากหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นการ mirror วัตถุ mirror สัญลักษณ์ครับเมื่อได้แล้วก็คลิกเลย เราก็จะได้สัญลักษณ์มานะครับ2ด้านแล้วจากนั้นก็มี2ด้านแล้วก็ต้องทำอีก2ด้านด้วยแต่คราวนี้ครับเราจะไม่ใช้คำสั่ง mirror และเราจะใช้คำสั่ง rotate แทนนะครับคำสั่ง rotate เริ่มต้นด้วยการ คลิกเลือกนะครับครอบเลยนะครับครอบ สัญลักษณ์ทั้ง2ตัวนะฮะแล้วก็ ใช้คำสั่ง rotate ตรงนี้ครับคำสั่ง rotate นะครับ ติ๊ก checkbox ในช่อง copy ก็คือเราจะทำสำเนาด้วยนะครับแล้วก็คีย์องศาครับในการที่จะ rotate ครับในการที่จะหมุนเขาเนี่ย90 องศา จากนั้นก็ enter เลย
Okay.
เอาละครับเราก็ได้สัญลักษณ์ผนังทั้ง4ทิศทางมาแล้วนะครับแต่สังเกตตรงนี้ครับ สังเกตตรงนี้ตัวเลขนะครับก็จะอยู่ในทิศทางที่ ไม่ได้เป็นตัวเลขที่วางตามตั้งนะครับวางตามนอนแบบนี้ก็อาจจะอ่านยากนะครับเราต้อง ปรับแก้ครับให้เขาวางตามตั้งให้สามารถอ่านได้โดยง่ายครับโดยการที่เราต้องใช้คำสั่งนะครับนั่นคือคำสั่ง rotate นั่นเองนะครับวิธีการครับก็คลิกไปที่ตัวเลขนะครับจากนั้นก็คลิกคำสั่ง rotate นะครับ อาจจะคีย์ องศาก็ได้นะครับคีย์ว่าองศาเนี่ย หมุน rotate เนี่ย90 องศาก็ได้นะครับหรือจะคลิกไปที่จุดกึ่งกลางของ ตัวเลขนะครับแล้วก็ขยับเมาส์ ให้ได้90 องศาครับแล้วก็ enter ได้เลยหรือคลิกได้เลยนะครับ เราก็ได้หมายเลขนะครับที่สามารถอ่านได้ง่ายแบบนี้นะครับทั้ง4ทิศทาง ครบถ้วนนะครับ